หลวงพ่ออยากได้มอเตอร์ไซค์มาคืนเขา
ครับ
หลวงพ่อปิดหนี้ให้แล้วเอามอเตอร์ไซค์มาให้หลวงพ่อตอนนี้ พ่อมหาน้อยเด้อ
ครับผม
คืออย่างนี้มีลูกหนี้ของโยมรายหนึ่งเขาอยู่ใกล้กับสวนธรรมวารีหลวงพ่อมหาน้อย
ครับ
เขาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจำเอาไว้วันนี้เขามาหา
อ่าฮะ
เขามาหาแล้วก็ทางบ้านเขาโดนยึดมิเตอร์ไปเพราะค้างค่าไฟสามเดือน
ครับ
เขาเอารถไปไปจำไว้เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วทีนี้ยอดดอกกับต้นมันก็เยอะเรื่อยๆเลี้ยงลูกตั้งสี่คนแล้วก็คุณยายที่เขาใส่บาตรหลวงพ่อทุกวันข้างสวนธรรมวารีก็คือว่าเขาลำบากมากเขามียอดหนี้รวมทั้งต้นทั้งดอก
ครับ อ่าฮะ ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่คนที่เขากรีดยางหรือเปล่าครับหลวงพ่อ
หลวง ถูกแล้วสองผัวเมียกรีดยางยางก็ไม่ค่อยออกเขามานั่งร้องไห้จริงๆเขามายืมหลวงพ่อไม่เคยให้ใครยืมเงิน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าครอบครัวนี้เขาใส่บาตรหลวงพ่อตั้งแต่สร้างวัดครั้งแรกได้ฉันข้าวได้เป็นวัดสวนธรรมวารีเพราะเขาเลยหลวงพ่อเลยสงสารเขาหลวงพ่ออยากปิดหนี้ให้เขา
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ
ครับ
บาทพร้อมต้นพร้อมดอกยอดนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
หลวงพ่ออยากได้มอเตอร์ไซค์มาคืนเขา
ครับ
หลวงพ่อปิดหนี้ให้แล้วเอามอเตอร์ไซค์มาให้หลวงพ่อตอนนี้
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
หลวงพ่อจะเอามอเตอร์ไซค์ไปให้เขาแล้วก็
โอเคครับ
ไถ่หนี้เอาบุญให้กับโยมที่เขามีบุญคุณใส่บาตรเราทุกวันโอเคไหม
ได้ครับหลวงพ่อครับ
ทางนี้มีบุญคุณใส่บาตรเป็นประจำให้กับพระส่วนธรรมวารีได้อยู่ได้ฉันโยมพี่นี่ก็เป็นคนดูแลโยมแม่คนใส่บาตรทางวัดเราก็เห็นความสำคัญของโยมที่โยมเป็นคนใจบุญทำบุญอยู่ตลอดเนาะวันนี้เราช่วยเหลือโยมเนาะอยากได้มอเตอร์ไซค์ขึ้นบ่โยมพี่หนึ่งให้ประหยัดเด้อสองรักษาศีลสามดูแลโยมแม่คนใส่บาตรพระสงฆ์ดูแลเพิ่นเด้อความกตัญญูกตเวทีเป็นบุญที่สำคัญที่สุดเหตุบุญกับแม่นี่คือได้บุญที่สุดเด้ผู้เฒ่านั่งอยู่นี่อันนี้มอเตอร์ไซค์ผู้ใดนี่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ